สวัสดีวันเสาร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Pop News มาแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับเราทั้งสองคนค่ะ Aim Satida ค่ะ
ค่ะแล้วก็โซวีระเมธาชัยนะคะ วันนี้เราก็มาในลุคแบบว่า สาวสวยแบบมีผมก็แบบยืดยาวน้องเอม
คือพี่โซเหมือนจะทำผมเหมือนน้องลิซ่าหรือเปล่าเพราะว่า
เพราะว่าก็เพิ่งปล่อยไปสำหรับแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น first single เนาะ
ใช่โปสเตอร์แรกของลิซ่าใช่ไหมก็เล่ยแบบอ่ะเห็นกันซะหน่อยก็เลยพี่โซทำแต่ว่าตอนนี้จริงๆ
ที่ ใช
รายการของเราต้องนั่งนะคะ แต่ว่านั่งไม่ได้คุณผู้ชม เพราะว่าผมมันจะยาวลากผืน ก็เลยวันนี้ <laughs> พิเศษมากให้ยืนเลยนะคะ โชว์เสื้อผ้าแล้วก็หน้าผมของเรานั่นเอง
เออ ค่ะ
มากันที่ข่าวอัปเดตกันบ้างดีกว่า ก่อนอื่นเลย
ก่อนจะไปข่าวบันเทิงน้องเอมจะบอกว่าตลอดสุดสัปดาห์นี้มีข่าวบันเทิงเยอะแยะมากมายแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่าถึงเรื่องตรงนั้นเราขอเล่าถึงเรื่องละครที่เรียกได้ว่ามาแรงมากในพศนี้น้อง่เอม
ว่ายังไง นี โอ้โห
ชื่อเรื่องว่าอะไรเรารู้ไหม
ลวงฆ่าล่ารักแน่นอนเป็นเรื่องอื่นไม่ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับละครลวงฆ่าล่ารักนะคะก็ออกอากาศทางช่อง PPTV HD 36ของเรานะคะก็ออกอากาศไปแล้ว2 EP
ใช
จะบอกว่าปังมากเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคือรอติดตามซีรีส์เรื่องนี้อยู่ละครเรื่องนี้อยู่ว่าแบบจะเป็นยังไงเพราะมันเป็นแนวแบบว่าสืบสวนสอบสวนนะคะโดยล่าสุดเนี่ยก็คือตอนแรกที่ออกอากาศไปใน
่
EP 1นะคะเราก็จะได้เห็นเลยว่าจะมีพี่ตัวศรัณยูด้วย
โอ้
ซึ่งถือได้ว่าอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานดีๆที่ทางพี่ตัวศรัณยูของเราเนี่ยได้ฝากเอาไว้ก่อนที่จะจากไปนะคะสำหรับบทบาทของฆาตกรโรคจิตซึ่งปรากฏตัวมาแล้วได้เห็นกันแล้วแต่จะบอกว่าบทบาทของพี่ตัวเนี่ยมีเซอร์ไพรส์อีกเพราะว่าโซไปเข้ากองถ่ายมาเรื่องนี้จะมีหลายๆซีนหลายๆฉากที่พี่ตัวจะออกมาเป็นอีกหนึ่งคนที่จะมาคลายปม
ค่ะ นี่พูดขนาดนี้น่าติดตามเนาะ
ต้องรอติดตามนะคะ โดยผู้จัดอย่างพี่น้ำฝนกุลณัฐเนี่ยแล้วก็ผู้กำกับด้วยนะคะอย่างพี่สงธรธรเนี่ยก็ได้พูดถึงพี่ตัวหวายรวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยจะเป็นยังไงไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ผมขอถามเหตุผลในการฆ่าคนของคุณหน่อย ผมฆ่า เพราะรู้สึกว่าต้องฆ่า
คือผมน่าจะเป็นคนที่เข้าซีนกับพี่ตัวเยอะที่สุด แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เล่นกับพี่ตัว วันสุดท้ายที่มาถ่ายเราก็เพิ่งรู้ว่าพี่ตัวป่วย แล้วก็พี่ตัวก็แบบตอนนั้นต้องยอมรับจริงๆว่าพี่ตัวแบบอาการเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นจำได้ว่าพี่ตัวต้องนั่งรถบนรถเข็นพยาบาลในซีน ซึ่งจริงๆวันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องดีของพี่ตัวที่ไม่ต้องยืนแล้วพี่ตัวเต็มที่กับการแสดงมากทั้งที่แบบร่างกายตัวเองไม่ดีแล้ว แต่ก็ยังแบบสมองหรือสติสัมปชัญญะยังแบบเป๊ะมากๆ แล้วก็ซ้อมเล่นจริงก็ยังเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่แบบผมเจออะไรอย่างเงี้ย
ความจริงกับความลวงกำลังซ้อนกันอยู่ ต้องหาความจริงในความลวงให้เจอ
เป็นนักแสดงสุดยอดมีฝีมือสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าบทของเนวีเนี่ยเป็นการเล่นละครโดยที่แบบ ใช้แค่อารมณ์แล้วก็ใบหน้าล้วนๆ เนื่องจากว่าตัวเนวีจะต้องถูกมัดเอาไว้ตลอดนะคะ แต่พี่ตัวก็สามารถ ที่จะ สะกดคนทั้งกองให้หยุดและดู แล้วก็ขนลุกไปกับการแสดงของพี่ตัวหรือแม้กระทั่งนักแสดงที่ร่วมซีนกับพี่ตัวเองอาร์ตยังออกมาหลังจากเข้าฉากเสร็จอาร์ตยังออกมาพูดเลยว่า โหพี่ตัวสุดยอดมากๆอะไรเงี้ยฝนรู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็รู้สึกขอบคุณ จากใจเลยนะคะแล้วก็ ถึงแม้กระทั่งนะคะในวันสุดท้าย คิวสุดท้ายของพี่ตัวสำหรับละครเรื่องนี้นะคะที่พี่ตัวจะต้องมาถ่ายให้เราคือเราอะรู้ก่อนหน้าแล้วว่าพี่ตัวไม่สบายแต่เราไม่ทราบว่าพี่ตัวเป็นอะไร เราก็รอว่า พี่ตัวเมื่อไหร่จะกลับมาถ่ายให้เราเสร็จแล้วจนมาถึงวันสุดท้ายที่พี่ตัวมาถ่ายให้เราอะค่ะฝนใช้คำว่าซึ้งในน้ำใจมากๆแล้วก็ ขอขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆนะคะ ฝนขอเป็นตัวแทนของทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนนะคะขอขอบคุณพี่ตัวจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นหนึ่งบุคคลเลยที่ไม่ว่าใครจะนึกถึงก็จะมีน้ำตาซึมเหมือนกันเนาะวันที่ตอน่ที่สัมภาษณ์ตอนไลฟ์งานแถลงข่าวอะค่ะก็รับรู้ถึงความคิดถึงได้เลยยังไงก็ฝากผลงานชิ้นนี้ด้วยถือว่าเป็น
ใช
masterpiece อีกหนึ่งเรื่องเลยของพี่ตัวนะคะแล้วก็เป็นผลงานการแสดงเรื่องสุดท้าย
ใช่แล้ว
ที่ฝากเอาไว้กับพวกเราทุกคนนั่นเองนะคะยังไงพี่ตัวก็จะอยู่ในใจของพวกเรานี่แหละมาดูที่ข่าวบันเทิงกันบ้างดีกว่าเชื่อว่าตอนนี้ละครมันปังละ
อืม ปังมาก
นักแสดงทุกคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นที่พูดถึงมากๆในโลกออนไลน์สำหรับคุณพิงกี้กับประเด็นที่ว่าแล้วตอนนี้งานทำหนักมากเห็นไหมว่าละครมี
อืม
on air หลายช่องเลยเปิดทีวีช่องไหนเจอหน้าคุณพิงกี้แล้วเรื่องความรักจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เธอบอกนะคะว่าอ่ะพักไปก่อนโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักไปก่อนนะคะตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเธอจึงบอกเหตุผลว่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่าความรักไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นยังไงไปฟังพี่พิงกี้เล่าถึงเรื่องนี้ดูค่ะ
ค่ะ
เท่าที่แม่คุยหลายๆคนมานะบางคนก็บอกว่า ก่อนจะหาผู้ชายก็หาเงินก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้ คือด้วยสถานการณ์บ้านเมืองอ่ะการโฟกัสในชีวิตมันก็ค่อนข้างจะ มีหรือไม่มีก็ได้ไม่จำเป็น <laughs> ก็ถ้ามันถึงเวลาของมันเดี๋ยวมันก็มีเองแหละก็เฉยแหละเพราะว่าถ้าเราไปเปิดว่าแบบเฮ้ย เรายังโสดนะคะอยากมีความรักคือมันน่าอายผู้หญิงอ่ะ <laughs> จริงๆผู้หญิงก็คืออยู่เงียบๆแบบนิ่งๆแบบเนี้ยค่ะ
ถึงความรักจะไม่ทุกอย่างน้องเอมแต่ความรักก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คอยเยียวยาหัวใจเราให้เราได้มีแรงก้าวเดินที่จะออกไปทำอะไรทำกิจกรรมต่างๆสร้างสรรค์ผลงานดีๆถูกไหมล่ะ
อืม แหม <laughs> ค่ะ คนมีคู่ก็พูดได้
เออ
ก็เข้าใจ
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกันหรอเวรกรรมแล้วเรา
<laughs> เออ
ก็นึกว่าแบบเข้าใจความรักในมุมนั้นมันก็เป็น
อ่า
มุมของแต่ละคนแต่บางคนเขาก็โสดแล้วเขามีความสุขกว่า
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะเหมือนกับเธอคนนี้สวยโสดแซ่บหุ่นดีปังงานเยอะนี่ต้องเรียกเก็บตังค์จากคาริสาหน่อยละ
ค่ะ อ่า แต่คาริสาบอกว่าอะไรรู้ไหมโสดจริงแต่ว่าเหงา
ค่ะ อ่า
อยากจะมีแล้วอยากจะมีคนมาให้เยียวยาหัวใจอยากจะแบบว่ามีคนเข้ามาทำให้หัวใจชีเบิกบานนะคะโดยคาริสาบอกว่าช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ทำให้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เธอไม่สามารถหาแฟนได้น้องเอมเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรคาริสาบอกว่าเหตุผลมันเป็นเพราะว่าจะให้เธอทำยังไงถ้าเธอจะออกไปเดทกับผู้ชายอย่างเงี้ยก็เดทไม่ได้ด้วยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้อีกอย่างคือประเทศไทยของเรามีการล็อกดาวน์ด้วยซึ่งคาริสาบอกว่าจะล็อกดาวน์เนี่ยล็อกดาวน์3
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทุ่มจะให้คาริสาออกไปเดทกับผู้ชายแล้วนอนค้างบ้านผู้ชายหรอไม่ได้ไม่ด
คือีคาริลูกอาจจะต้องออกจากบ้านเร็วหน่อยปกติคาริอาจจะ2 ทุ่มคาริอาจต้องเลื่อนเป็น6 โมงอย่างนี้ไงลูกเออใช่
อาจจะเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็กลับบ้านให้เร็วหน่อยจะได้ทันเวลาล็อกดาวน์นะคะส่วนสเปคหนุ่มๆนะคะอันนี้เตรียมจดเลยนะคะคุณผู้ชายค่ะคาริสาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนหล่อ
ค่ะ จริง
ไม่เอาคนหล่อแล้วเพราะว่าคนหล่อเนี่ยคาริสาเจอบ่อยมากในละครในซีรีส์ที่เธอเล่นนะคะเธอบอกว่าตอนนี้ไม่เอาเรื่องคนหล่อแล้วเอาแค่คนที่พอจะคลิกกันแล้วก็เข้าใจกันอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้พี่พิงกี้พูดโสดอยู่คาริสาบอกว่าโสดจริงหรือเปล่า
ค่ะ อ้าวอันนี้โยน
หรือว่าไม่พูด
คาริสาโยนงานให้คนอื่นเหมือนกันนะ
คาริสาโยนงานแล้วอาจจะเป็นยังไงต้องไปฟังเสียงคาริสากันสักนิดนึงนะคะ
จะไม่อยากมีความรักที่บ้า
พี่พิงกี้เมื่อกี้พี่พิงกี้บอกไม่อยากมีความรัก
โอ้โห เขาไม่อยากพูดไงเขาพูดมากี่ปีแล้ว ใช่ปะอยากมีแฟนค่ะอยากอวด นักข่าวมา
เออ
เห็นนักข่าวถามแต่เรื่องความรักไม่เคยจะได้อวดสักทีอยากพูดมากเลยมันเหมือนแบบไม่ได้มีเรื่องจริงมาพูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยที่พูดมาก็
เออ
พูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการเมืองด้วยเพราะประเทศมันปิดทุกอย่างการเดินทางมันปิดหนูไม่สามารถเอาแบบหุ่นที่ดีมากแล้วหน้าตาที่ดีมากของหนูไปสื่อสารกับใครได้เลยเนื่องจากล็อกดาวน์
เออ
มันเป็นปัญหาระดับชาตินะความโสดอะสมมติว่าหนูคุยแล้วติดลมเนี่ยหนูอารมณ์ดีค่ะเนี่ย 3 ทุ่มต้องรีบกลับบ้านเพราะเคอร์ฟิวพี่เข้าใจปะอะยังแลกไลน์ไม่เสร็จเลย
นอกจากนี้นะคะคาริสายังบอกด้วยว่าพอไม่ได้เจอหนุ่มๆก็ไม่มีการได้แบบมีรูปใหม่ๆได้อวดกันเลยเธอก็เลยต้องเอารูปที่ถ่ายไปปีก่อนนะคะมาอวดกันก็เป็นการที่ไปเที่ยวทริปซึ่งเป็นรูปจากทริปเก่าๆที่เคยได้ไปเที่ยวมานะคะซึ่งถ้าเราเห็นความแซ่บแล้วก็ความเซ็กซี่จากในไอจีเธอตอนนี้เธอก็หวังว่าจะช่วยผ่อนคลายความเครียดในตอนนี้ได้บ้างนั่นเองค่ะ
อ่า อ่า อืม
เป็นคนค่อนข้างชอบหุ่นตัวเอง body ตัวเองมากเลยค่ะก็เลยแบบถ่ายรูปใส่ชุดอะไรก็ดูแบบมีความสุขก็เลยโพสต์ลง IG ไปอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงตึงเครียดก็พยายามจะผ่อนคลายให้ทุกคนค่ะจริงเหรอแรงตรงไหนอะไม่นะหนูว่าน่ารักหมดเลยอะทุกอันดูแบบ ใสๆอะแล้วแบบ inner แววตาอะไรเงี้ยก็ดูแบบ ธรรมชาติอะเดี๋ยวจะลงอีกถ่ายผลไม้ช่วยเกษตรดีไหมเกษตรอินทรีย์
ก็เห็นหุ่นคาริไม่รู้ว่าจะคลายความเครียดหรือทำให้พวกเราเครียดกว่าเดิมใช่ไหม
จริงๆจะทำให้หนุ่มๆมาคลายเครียดแต่จะทำให้สาวๆอย่างเราเนี่ยเครียดกว่าเดิมเพราะว่าโอ๊ย
ก็ ซิทอัพวนไปเลยแหละ
ไม่รู้จะทำยังไงเนอะน้องเอ็มช่วงแบบกักตัวอยู่อย่างนี้ก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองให้มากขึ้นเป็นพิเศษเพราะว่ายิมก็ปิดอะไรก็ปิดเนาะ
ค่ะ คือวันๆเราก็ทำได้แค่การตื่นมากินข้าวนอนทำงานนิดหน่อยก็นอนรูทีนก็เป็นแบบนี้ยังไงก็ต้องอย่าลืมในการออกกำลังกายด้วยนั่นเองนะคะมาช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีข่าวของคุณกระแตอาสยามเขาบอกว่าความรักกับรุ่นน้องเนี่ยตอนนี้ดีมากๆเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามค่ะ
อืม ค่ะ กลับมาแล้วค่ะกับช่วงที่2ของรายการ
ค่ะ
Pop News ของเรานะคะก็ยังพร้อมจะเสิร์ฟข่าวแบบว่าบันเทิงแซ่บๆให้ทุกคนได้ชมกันได้ฟังกันอยู่นะคะอ่ะมาที่ข่าวแรกค่ะข่าวของครอบครัวนี้เลยเป็นครอบครัวที่น่าอิจฉาที่สุดเรียกว่าถ้าหนุ่มๆเห็นหนุ่มๆก็จะอิจฉาสาวๆเห็นสาวๆก็จะอิจฉานะคะ
คุณก็อิจฉาภรรยาเขาใช่ไหม
ดิฉันอิจฉาภรรยาเขาตั้งแต่ต้นเลยนะคะตั้งแต่ยังไม่มีน้องจนตอนนี้ตั้งท้องกำลังจะคลอดแล้วสำหรับพี่โย่งอาร์มแชร์แล้วก็พี่ก้อย
<laughs> ค่ะ เออ อืม
Saturday Seiko นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็น moment ที่แบบน่ารักมากแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเขาจะมี
อืม
feel แบบอารมณ์แบบให้ความแบบอบอุ่นกันอยู่เรื่อยๆอย่างล่าสุดนะคะคุณสามีอย่างพี่โย่งเนี่ยเขาก็ได้ร้องเพลงพร้อมแบบว่าดีดกีตาร์นะคะให้พี่ก้อยแล้วก็ลูกสาวที่อยู่ในท้องฟังด้วยนะคะชื่อเพลงว่าความรู้สึกของฉันที่มีเธออยู่ด้วยกันอีกหนึ่งคนบนโลกใบนี้
น้อง ค่ะ เดี๋ยวพี่โซนี่พี่โซพูดชื่อเพลงหรืออ่านเนื้อเพลงคะ
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือว่าทีมงานเขียนเนื้อเพลงมาให้เราอ่านไม่ใช่จริงๆเป็นชื่อเพลงนะคะเป็นเพลงเก่าของ
ค่ะ
Super Baker ที่เอามา
ใช่เพราะมาก
cover อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเพลงนี้คือความหมายดีมากๆนะคะก็ยังมีแคปชั่นด้วยเขาเขียนแคปชั่นแบบหวานมากบอกว่าเพลงนี้ร้องกล่อมให้คุณแม่และคุณลูกฟังในวันที่อายุครรภ์ของคุณแม่ก้อยคนสวยครบ7
อืม ค่ะ
เดือนพอดี
ค่ะ
รักทั้งคู่ที่สุดในโลกใบนี้ขอให้คุณแม่และคุณลูกแข็งแรงมากๆนะครับคุณพ่อรอเจอหนูอยู่นะคะ
นี่น่าเอ็นดูเนาะ
ยังไง อิจฉาไหมล่ะ
อิจฉาอิจฉาตั้งแต่น้องส้มหยุดละจนมาลูกเขาเนี่ยก็ยังอิจฉาอยู่
สำหรับครอบครัวเนี้ยคือพี่โซอะเคยอยู่ใน moment ชีวิตของเขาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันคือเคยไปสัมภาษณ์หลายๆครั้งตอนแรกอะเขาเริ่มจะถอดใจเรื่องเกี่ยวกับการมีน้องด้วยนะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าการที่เราอยู่ด้วยกันสองคนโอเคมันดีแล้วตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ เติมเต็ม
เนาะเป็นอีกหนึ่ง point ที่แบบมาเติมเต็มชีวิตคู่ของเขา
มาตอนที่นักร้องสาวคนนี้ดีกว่านะคะวันนี้จริงๆเราแต่งตัวทำผมเนี่ยก็มีความคล้ายได้ไหม
อยากเต้นเลย
คุณกระแตอาสยามได้อยู่เหมือนกันนะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวความรักกันบ้างซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่อยู่ในวงการมาพี่กระแตเนี่ยไม่ค่อยเปิดเรื่องนี้ไหมคือเราไม่ค่อยเห็นเธอพูดถึงเรื่องความรักนั่นเองนะคะแต่ตอนนี้ยอมพูดละว่าบอกว่า
ค่ะ
happy มากๆเลยนะคะแต่ก็มีเขินค่ะที่ต้องพูดเรื่องความรักกับหนุ่มรุ่นน้องตอนนี้เข้าปีที่9แล้วนะคบกันมายาวนานมากเลยนะคะซึ่งคนนี้เป็นหนุ่มรุ่นน้องทายาทเจ้าของโรงงาน
นั่นไง
นี่เธอก็ยอมรับตรงๆเลยว่าเขินเหมือนกันที่ต้องพูดถึงเรื่องนี้นะคะโดยตอนนี้ก็มีความรู้สึกดีๆให้กันมานานแต่ไม่เคยเปิดตัวถึงตอนนี้จะบอกว่าเป็นแฟนกันแต่ก็ขออุบไว้ก่อนยังไม่ขอเปิดหน้าแล้วก็ไม่บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะคะรอให้ชัวร์ก่อนว่าจะจูงมือกันไปตลอดชีวิตเขาบอกว่าจะเปิดตัววันแต่งงานโอ้ก็ทีเดียวไปเลยซึ่งฝ่ายชายก็โอเคเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีนิสัยแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ใกล้เคียงกันโดยคุณกระแตเขาก็บอกว่าทุกวันนี้สบายใจมากที่มีกันและกันแล้วก็อีกทั้งธุรกิจเครื่องสำอางของเธอเนี่ยอ๋อก็ได้ใช้โรงงานของฝ่ายชายจ้า
ค่ะ อัดยายซื้อขนมยาย
เป็นผู้ผลิตให้ค่ะ
คุยกันมาแบบในฐานะแบบคนรู้ใจเพื่อนคนรู้ใจสนิทมากน้องพี่ เป็น feel นั้นอะ แต่เหมือนแบบ เราเองเราก็ยังไม่ได้เปิดตัวว่าเรามีใช่ไหม มันเป็นอารมณ์ที่เราเจ้าชู้อะถ้ามีใครเข้ามาฉันก็คุยนะ แต่เขาก็โอเคนะ คอยดูคอยเป็นห่วงแต่ก็ รู้แล้วว่าเราฝากชีวิตกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็น่ารักแล้วอยู่ดูแล take care เรามาตั้งแต่แรกเดี๋ยวถ้าเกิดมันจะแต่งจริงๆหรือคนนี้มันใช่เดี๋ยวประกาศวันแต่งเดี๋ยวไม่ใช่มารักๆเลิกๆอะไรอย่างงี้ขี้เกียจมานั่งดราม่าแต่ว่าเรารู้ใจเรา
ส่วนเรื่องคอมเมนต์หยาบคายน้องเอมเพราะว่าช่วงนี้คือกระแตเขาจะมีการไลฟ์ขายของเพื่อนำเงินไปบริจาคช่วยเหลือนะคะแล้วก็ยังจะมีแบบว่าการลงรูปภาพอะไรต่างๆกระแตบอกว่าการที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์เธอเนี่ยว่าเป็นแบบข้อความหยาบคายหรือข้อความแบบเซิง
ค่ะ ลบ
sex harassment อะไรประมาณนี้เขาบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วช่วงนี้เขามองว่าโซเชียลมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วแต่มันกลับไปเป็นเรื่องของสาธารณะ
ค่ะ จริง
ฉะนั้นเธอมองที่ตัวเธอเองเธอเลยบอกว่าถ้าในเมื่อเราห้ามคนอื่นไม่ได้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเราเองเข้าใจแล้วก็เวลาลงรูปอะไรเวลาจะโพสต์อะไรก็ต้องมีสติก่อนที่จะทำนะคะต้องยอมรับผลที่มันตามมาด้วย
ค่ะ
แต่ว่าทีมงานอะ เขาก็จะบล็อกให้อะค่ะ ถ้าเกิดมาเม้นอะไรไม่น่ารักบล็อกเลย แต่ไม่ได้แทบไม่อ่านเลยค่ะ ไม่เห็น เพราะทีมงานจะช่วยดูเพราะคนเม้นเยอะมาก เราระวังตัวเองดีกว่า เฮ้ยมันต้องกลับไปที่ตัวเองด้วยนะ ถ้าฉันแบบ ใส่คอเต่าแขนยาวแล้วยังมีคนมา โรคจิตอะไรใส่อันนี้ก็แปลก แต่อันนี้เราก็เซ็กซี่อ่ะเราเป็นคนโพสต์รูปแบบนั้นมันก็เชิญชวนคนประเภทนั้นนั่นนี่แต่ปกติมากแต่เข้าใจทุกอย่างเลยเหมือนโตขึ้นเราก็รู้เลยว่า คุณทำอะไรคุณก็ได้อย่างนั้น ในเมื่อเราต้องรับผลกับมัน แล้วก็ระวังแค่นั้นเอง
เราก็เห็นบทเรียนกันไปหลายคนเลยเนาะสำหรับดาราเรื่องการคอมเมนต์หรือการโพสต์ต่างๆ
ใช่
แต่ชอบที่พี่กระแตบอกนะว่าไม่ว่าเราจะโพสต์อะไรออกไป พอโพสต์ปุ๊บเราต้องรับผลของอันนั้นให้ได้
ถูกต้อง
ดังนั้นเวลาไม่มีสติหรือเวลาแบบอาจสังสรรค์อยู่กับเพื่อนยังไงอะตอนนี้เอ็มคงแบบต้องเก็บมือถือไว้ไกลๆตัวก่อน เพราะเราไม่รู้ไงเวลาเราอยู่กับเพื่อนที่คนนี้ก็ใส่เรื่องนี้มาเราอาจจะอินมากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา แล้วบางทีมันมีความน้อยอกน้อยใจก็จะแบบอุ๊ยถ่าย
ใช่
story หน่อยอะไรอย่างงี้หน่อยเออ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทเหมือนกันนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามดีกว่าว่าวันนี้ Cinema Hits จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนมาฝากกันเห็นว่าเด็ดมากๆ แล้วก็สนุกมากยังไงติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ใช่แล้ว
อย่าหยุดเต้นค่ะ เต้นไปค่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
เปิดช่วงที่ 3 ค่ะ
เฮ้เฮ้เฮ
คือ้ต้องบอกว่าวันนี้แต่งตัวแต่งหน้าทำผมนานกว่าจัดรายการนะคะพี่โชเราก็ต้องใช้แบบ
จริงจริงจริงๆ
ผมอุปกรณ์ต่างๆของเราให้ครบนั่นเองนะคะ
เอออ่ะมาเฮ้เฮ้เฮ้อ๋อพอแล้วเนาะ
พอแล้ว ช่วงนี้มาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อเรื่องราวของน้องเก้าจิรายุ คือในทุกสัปดาห์เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกัน เพราะว่าน้องเก้าก็ยังคงทำความดีอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือปัญหาโควิด -19 ในบ้านเราล่าสุดเล่านิดนึงดีกว่านะคะเขาก็มีการเปิดรับลงทะเบียน
อืม
นี่เลยนะคะ ก็เป็นกล่องปันสุขไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
คุณเก้าจิรายุก็ได้ชวนคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆนะคะ มาแพ็คอาหารจำนวน 505 กล่องด้วยกันนะคะ เตรียมส่งไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากทั่วประเทศเลย ซึ่งโปรเจกต์นี้ค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมก็เป็นไปตามเป้าหมายนะ ที่เจ้าตัววางเอาไว้ก็คือต้องการส่งความช่วยเหลือทุกเดือนนั่นเองโดยคุณเก้าค่ะก็เผยว่าเราก็พร้อมใจที่จะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อลดภาระชีวิตยามลำบากให้ทุกคนที่เดือดร้อน ให้มีรอยยิ้มขึ้นมาบ้าง ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทั้งคุณเก้าจิรายุ คุณแม่รวมถึงทีมงานทุกคนด้วย
อ่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเนาะที่คนบันเทิงหันมาแบบช่วยเหลือสังคมกันมากขึ้นอย่างที่น้องก้าวบอกเขาบอกว่าการที่เขามีน้อยหรือเขามีมากเขาได้ช่วยเหลือคนอื่นคนที่เขาไม่มีเลยหรืออาจจะมีน้อยกว่าเขาอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีมันก็เป็นการแบ่งปันน้ำใจเนาะที่ตอนนี้อืม
สถานการณ์แบบนี้ใช่ ก็แล้วแต่กำลังแต่ละคนด้วยอย่าไปกดดันว่าโอ้เห็นคนนี้เขาบริจาคหลักแสนหลักล้านเรามีเท่าไหร่เราก็ช่วยเท่าที่เราไหวนั่นเองนะคะ
อืมอ่ะมาต่อกันที่โปรแกรมหนังดีๆนะคะที่จะได้ดูต่อจากรายการของเราเลยสำหรับ Cinema Hit นะคะตอนนี้เลยนะคะชื่อเรื่องว่า
นี่
Deliver Us from Evil ล่าท้าอสูรนรก ว้าว
โอ้แค่ชื่อขนลุกแล้วจ้า
ชื่อเรื่องมันจะปังอะไรขนาดนี้นะคะเป็นเรื่องราวของตำรวจนักสืบหน่วยปราบปรามอาชญากรรมประจำนิวยอร์กลาฟซาชีนะคะ
ค่ะ
ต้องเจอกับปัญหามากมายเลยทั้งเรื่องส่วนตัวที่จะต้องไล่จับตัวคนร้าย จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขามาพบกับคดีอาชญากรรมประหลาดสุดสยองน้องเอม
ค่ะ
มีปมเรื่องราวหลายเรื่องมากที่เหนือธรรมชาตินะคะ งานนี้เขาเลยต้องไปขอความช่วยเหลือค่ะ จากนักบวชนอกรีตคนหนึ่งที่กลายมาเป็นนักปราบผีมือฉกาจ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เมืองนอกเขาก็มีเหมือนกันนะนักปราบพงปราบผีแบบบ้านเรา
ใช่ และงานนี้นะคะ ภัยเงียบแบบนี้ที่มาถล่มเมืองนิวยอร์กแบบนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามค่ะสำหรับเรื่องนี้เลย เรียกว่าสนุกสนานแน่นอน
ถูกต้องวันนี้ครบถ้วนนะคะทั้งข่าวบันเทิงทางภาพยนตร์ทางช่องของเรานั่นเองนะแต่ก่อนจากกันวันนี้เราขอพูดถึงเรื่องหนึ่งละกันถ้าทุกคนได้สังเกตนี่พี่โซเราโชว์หน่อยไหม
เรื่องอะไรดีคะ
กางเกงของเราทั้งสองคนเนี่ยเรา matching เหมือนกันแล้วก็มาจากแคมเปญดีๆให้ทีมงานลองซูมนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
คือเป็นแคมเปญที่ชื่อว่า Elephants Not Entertainers นะคะหรือว่าแปลก็คือช้างไม่ใช่นักแสดงอย่างที่ทุกคนเห็นไปจะมีขีดสีแดงๆตอนแรกเอ็มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
อืม ค่ะ นี่เลย
มันคือร่องรอยของอะไรทีนี้พอได้เข้าไปอ่านก็มีความตกใจเหมือนกันเขาบอกว่ารอยที่เราเห็นที่แบบอาจจะดูเท่อาจจะดูแบบมีความขาดเนี่ยคือบาดแผลที่น้องช้างทุกตัวเนี่ยได้รับนะจากการโดนทารุณกรรมนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้จึงเป็นความร่วมมือกับเป็น Bad Example นั่นเองนะคะ Craft Jean แบรนด์สัญชาติไทยนะคะมา create ยีน collection พิเศษนี้ให้ทุกคนได้สวมใส่แล้วก็ได้ช่วยเหลือกันนั่นเองนะคะอย่างที่เราบอกกันว่าลวดลายทุกลวดลายเนี่ยเขาทำสะท้อนเรื่องจริงที่น้องช้างทุกตัวเนี่ยเจอมานะคะแล้วก็ร่วมกับองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนั่นเองอันนี้ก็เป็นแคมเปญดีๆที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมาบอกต่อให้ทุกคนซึ่งถ้าใครสนใจกางเกงยีนที่ใส่แล้วสวยเหมือนพวกเราทั้งสองคนแบบนี้นะคะก็สามารถไปดูกันที่ hashtag ได้เลยนะคะ Elephants Not Entertainers นะคะแล้วก็ hashtag The Entertainers Paint Collection หรือว่า Facebook ของ Bad Example Bangkok ต้องยอมรับว่าทำออกมาสวยมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทาง
อืม
Bad Example ด้วยนะคะที่ส่งเกงยีนสวยๆมาให้เอมแล้วก็พี่โซในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็ไปสามารถติดตามกันได้ แล้วก็ช่วยเหลือกันได้
ใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้ก็คือนอกจากประชาชนที่เราจะต้องช่วยเหลือกันเองแล้ว
จริง
สัตว์ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตเนาะที่เราจะต้องช่วยเหลือกัน
ถูกต้องวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรายการของเรานะคะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่กับเอมพี่โซนะคะกับชุดที่มันเปรี้ยวแบบนี้นะคะเมื่อไหร่ที่สองสาววนมาเจอกันก็จะมีความสนุกสนานมาเจอกันแบบนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ